กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยสอง เฟซบุ๊กอ้วนกลมอารมณ์ดีรหัส สองเก้าศูนย์ ครั้งที่ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม ที่ข้าพเจ้านางสาวชยาดา สมจิตวลี ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิ จดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สัคคโมคทัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขารตัตเถจันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตะรุวนาคหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันทัพพนาคา ติติทันตา สันติเกยังมุนิวระวัจจนัง สาทโวเม สุนันตุ ธัมมสวนกาโล อะยัมภทันตา ธัมมสวนกาโล อะยัมภทันตา ธัมมะสวนกาโล อะยัมภทันตา บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนะมะการสิกขาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดสมมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธังปัญจมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายัง ภิกขุสังฆัญจะ อะถโข จะตุนนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตปะเอตหะทะโหสิ อายังโข ภควา สักเกสุวิหารติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิ เยนะภวควา เตนุปะสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวา ภควโตสันติเกปะเจกะ คาถาภาเสยยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยยถาปินะนามะภะละวา ปุริโสสัมมัชฌิวตังวา พาหัง ปะสาเลยะ ปะสาลิตังวา พาหัง สัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตรหิตา ภควโตปุระโต ปาตุระหังสุ อัทโขตาทะ เทวตา ภควันตัง อภิวาเทตวา เอกะมันตังอัฏ ถังสุ เอกะมันตังทิตาโขเอกาเอ เทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิง เทวกายาสม สมาคตาอะอาคาตัม หะอิมังธัมมะสมยังทักขิตา เยวะอะปะราชิตะสังคันติ อะทะโขอะปะราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตตระภิกขโวสมทาหังสุ จิตตังอัตตโน อุชุกะมะกังสุ สารทีวะเนตานิคะหัต เหตวาอินทริยานิรักขันติปฏิตาติ อัทโขอปะราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปะลีคัง อินทาขีลังโอหัจจะมะเมชา เตจรันติสุทาวิมลาจักขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัทโขอปะราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขิขมิสันติอะปะอะปายะภูมิง ปะหายะ มานุสังเทหัง เทวกายังปะริปูเรสันติตีติ อัทโขภควาภิกขุ อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคณตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อะเหสุง อะตีตมัฏฐานัง อะระหันโตมัสสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเออะเหสุง เสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเว ภวิสันติ อนาคตมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะถาปิไมหังเอตระหิ เอจิกขิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเวเทยกามานัง เทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกังนามาสิกโรโทถะภาสิสามิติ เอวัง ภันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโส ทะโวจะ สิโรกะมะนุกัส สามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปะหิตัตตาสมาหิตาปุถูสีหวาสัลลีสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุนโนโอทาตมะนะสาสุธาวิปัสสนะมนาวิรา ภิโยปัญจสเต ยัตตวาวะเนกาปิละวัฏฐเวตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัม ปาตุระหุงญาณังอมนุสสานะทัสสนังอปเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอะถาสัตตลิงสตังเอเกสหัส สานังอมนุสสา นะมัทธามัทธสุงอเปเกนัตตะมัทธขุงทิสาสัพพาภุภูตาอุอะหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตะยิสามิขิราขิราหิอุอนุปุพพโสสตะสหัสสาวายักขาภุมมากาปิลาวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมะวตายักขานานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิริตะสิหัสสายักขานานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายักขานานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตา ปัญจสตายักขานานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุลละสะนิเวสนังพิญโยนังสตะสหังสะ สตะ สหัสสัง ยักขานังปะริรูปาสติคุม พิโรราชคาหิโกโสภาคะสมิติงวนังปะริมันจะสิทิสังราชาทาตรัตโถปะสาสติทันคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุนตาปิตัสสะพะหะโวอิทานา มามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอิทานามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปาสาสติ นาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอิทานา มามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอิทานา มามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทานามาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัทธิสังทตะรัตโถทักขิเนนะ วิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรัง ทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันทัตทันละมานาอัตถังสุวะเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนถาทาสาอาคูวันจะนิกาสทามายา กุเวนทุเวเวนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสฏโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทปะนาโทโอปะมัตมันโนจะเทวสูโตจะมาระ มาตริจิตตะเสโนจะคันทัพโพนะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวัชสาเอเต จันเนจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางอาทาคูนาภาสานาคาเวสาลา สหตัชกากัมพลัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิสโน เอวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคะราชาสหสาหรันติทิปาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวนะมัชฌะปัตตาจิตตราสุปันนาอิติ เตสะนามังอะภะยันตถานาคราชานะมาสิสุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะหายันตานาคาสุปันนาสะระนะมะกุกังสุพุทธังชิตะชิตาวิชิระหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตาภาตโรวาสะ วัสเสเตอิภิมันโตยสัสสิโนกาลกัญญามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะ ปหาลาโทนะมุจีสหสตัญจะพิริปุตตานังสัพเพเวโรจนามะกาสันไนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุภัททะพันธะมุปาขมุงสมโยธานิพันพัทันเตภิกขูนังสมิติงวนังอาโป จะเทโวปะทวีจะเตโชวาโย ตถาขมุงวาวะระ วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสสาทะทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวทูลจะเทวาสหลีจะอะสมาจะทุ เวยมาจันทัสสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสูปุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรกิตวา อาคูมันทวลาหกาวะสูนังวาสโวเสโถสโกปาคะปุรินทโคทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังอะทาคูสหภูเทวาพระมัคคิสิขาลิวะอริ t กาจะโลชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณนาสหธรรมาจะอัจจุตาจะเออเนชกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคู วาสวะเนสิโนทัสเต ทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังสมณะสมานามหาสมานา มนุสสามนุสุตตมาขิทา ขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูปะโนปทุสิกาอาทาคูหะทะละโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนะสาสหะโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาละชะขะ หาละคชามิสกาจะยสัสสิโนทะนะยังอาคูปะชุนโนโยทิสาอภิวัสสติเทเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตชสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังเขมิยาสุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโนสัมพิตกา ลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมา นรติโนอาคูอัทคูปะละนิมมิติทาเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงสัม อภิ อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัตเถเต เวทานิกาสัพเพนานันตวันนิโนนาวัตวะ เยนะอาคันฉุงเยจันเนสทะทะสทิสาสหะปะวุตปะวุฒชาติมัคขีลังโอขตินนะมะนาสวังทะเขทะเขโมคะ ตะรังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุพัมมาปะละมัตโตจะพุตตาอิทธิมะสโตสหะสานังกุมาโรติโสจะโสปาคะสามิติงวนังสหัสสะพัมมะโลกานังมหาพัมมา พิติทติอะปะมันอะอุปปันโนชุติมันโตภิสะมหากายโยยสัสสิโส ทัสเสทะอิสรา อาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชชะโตอาคูหาลิโตปาริวาลิโตเตจะสัพเพอภินกันอภิกันเตสันสินเทเทเวสัพพัมมะเกมะ มะละเสนามอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหัตถะพันธถะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุญจิถะโกจินังอิติตัสสะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตะละหาหัจจะ สะรังกัตตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโก เมโฆ ทะนะยันโต สะวิชชุตโก ตะทาโสปัจจุทาวติ สังกุโธ อะสะยัง วะเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะวะตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุง สุตตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะวีตะลาเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิ อินชยุงสัพเพวิจิตะสังคามา พยาติตายสัสสิโน มันโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ